สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิง at home อิงฟ้าเกตคำนะคะ หลายคนอยู่บ้านเนี่ยก็มักจะสั่งขนมหรือว่าของหวานมาทานให้ชื่นใจ แต่ของอร่อยเนี่ยก็ต้องมาคู่กับความอ้วน แต่วันนี้ไม่ต้องกลัวอ้วนแล้วนะคะ เพราะว่าฟ้ามีสูตรทำขนมคลีนมาฝาก ทั้งอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยไปดูสูตรกันเลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งสาวที่ทำธุรกิจเปิดร้านยำแซ่บๆสำหรับอิงฟ้าเกตคำพี่คนนี้ไม่ได้มีดีแค่ทำยำอร่อยนะคะแต่ขนมหวานก็รสชาติดีไม่แพ้กันสูตรนี้เอาใจคนรักขนมหวานแต่ไม่อยากรู้สึกผิดกับน้ำหนักตัวเองทีหลังทั้งอร่อยได้ประโยชน์จากวัตถุดิบธัญพืชไปเต็มๆใครอยู่หน้าจอทีวีตอนนี้รีบหยิบกระดาษและปากกามาจดไว้เลยนะคะถ้าพร้อมแล้วตามอิงฟ้าเข้าครัวกันค่ะ
วัตถุดิบทั้งหมดนะคะที่จะต้องใช้ก็จะมีเป็นเวย์โปรตีนค่ะ โปรตีนรสชาติอะไรก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นกล้วยนะคะเบกกิ้งโซดาค่ะน้ำตาลหญ้าหวานค่ะ แล้วก็มีเกลือนะคะ peanut butter หรือว่าที่เรียกกันว่าเนยถั่วค่ะ แล้วก็เป็นอัลมอนด์ขั้นตอนแรกนะคะก็คือต้องเตรียมกล้วยนะคะไว้2ลูกค่ะ เอาแบบสุกๆเลยนะ จะได้แบบว่าหวานๆอร่อยๆเนี่ยแบบนี้ โอเคมาใส่เป็นในส่วนของเกลือนะคะ1ช้อนชาเบกกิ้งโซดา1ช้อนชาค่ะ คนก่อนให้เข้ากันแบบนี้ ใส่เวย์โปรตีนนะคะ ฟ้าจะใช้เป็นรสช็อกโกแลตค่ะ2สกู๊ปค่ะ2สกู๊ป1แล้วก็2โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือต้องใส่เนยถั่วค่ะ4ช้อนชา ค่ะก็ จากนั้นนะคะเพื่อนๆเราก็ต้องใส่เป็นไข่2ฟองนะคะ นี่โอเคเอาไปก่อนอีกช้อนนะแล้วก็คนจ้า เตรียมพิมพ์ไว้เลยแบบนี้ตักใส่ได้เลย ไม่ต้องใส่เต็มว่าเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นอีกหลังจากเราอบก่อนที่จะอบเนี่ยก็มาแต่งหน้าขนมกันนะคะก็คือฟ้าจะใช้เป็นอัลมอนด์นะคะใส่เข้าไปเลย ชึบๆนี่ค่ะตอนนี้ก็พร้อมเข้าเตาอบแล้วนะคะไปค่ะ เข้าเตาอบไปเลย เสร็จแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะทั้งอร่อยมีประโยชน์แล้วก็โปรตีนสูงด้วยใครที่หยุดกินของหวานไม่ได้เนี่ยทำตามฟ้าได้เลยนะคะค่ะและตอนนี้นะคะอิงฟ้าก็มีละครที่กำลัง on air อยู่นะคะเรื่องทานตะวันสีเพลิงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลา 18:45 น.นะคะแล้วฟ้าก็กำลังถ่ายทำละครอยู่นะคะเรื่องปางเสน่หาค่ะแล้วก็เรื่องพยัคฆ์ร้ายในกุหลาบยังไงฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเจอกันใหม่ค่ะช่วงนี้อิงฟ้ามีความบันเทิงมาให้ชมกันแบบจุใจไปชมกันเลยค่ะ
เป็นคู่รักข้าวใหม่ปลามันที่มีเรื่องไม่เว้นวันเลยค่ะในละครเกาะรักกลหัวใจคราวนี้อัยคุปเปิดศึกกับฟากฟ้าเพราะต้องการจะติดแอร์อากาศร้อนจนทนไม่ไหวแต่ฟากฟ้าปฏิเสธทันควันเพราะไม่อยากทำลายธรรมชาติงานนี้บลิววรพลเลยขอแกล้งด้วยการถอดกางเกงโชว์ไปเลยค่ะแต่แทนที่ฝั่งเนยประภาดาจะเห็นแล้วตกใจขอบอกว่าไม่ใช่อย่างที่คิดนะคะ
เธอ โอ้ยนึกว่าฉันจะร้องไห้ ฉันดูไม่ได้ฉันดูไม่ได้กรี๊ดกรี๊ดเหมือนนางเอกในละครเหรอ
ผมร้อนครับร้อนแบบว่าไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยขอสั่งแอร์นะอะไรเงี้ย
คือเราเนี่ยทำแบบรีสอร์ทแบบรักธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติคือแอร์ไม่มีก็คือสัมผัสลมธรรมชาติจะมาติดแอร์อะไรไม่ยอม
ใช่ใช่ จริงๆอ่ะซีนเนี้ยกะจะแกล้งเขาแต่เขาดันแมนกว่าเราคือถอดกางเกงใส่เขาแบบเฉยๆเลยแบบ แค่นี้เหรอ
นี่มันผู้หญิงยุคไหนกันคะยืนดูผู้ชายแก้ผ้าค่ะเอาเลยถอดเลยจ้าถอดเลยจะยืนดูอยู่ตรงนี้
เจออย่างนี้แผนฮุบเกาะจะถูกล้มเลิกหรือเปล่า รอดูพร้อมกันหลังจบเส้นทางบันเทิงนะคะ ช่วงนี้เส้นทางบันเทิงจะพามาอัปเดตกับนักแสดงหนุ่มจอมสรุตที่นำความชอบเปลี่ยนมาเป็นกำไร กับการทำธุรกิจขายต้นไม้ ซึ่งจอมทำมาหลายปีแล้วค่ะ ปกติจะขายอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักร แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ต้องปรับเปลี่ยนมาขายทางออนไลน์แทน ยิ่งช่วง 2-3 ปีนี้ผู้คนให้ความสนใจ เพราะกระแสปลูกต้นไม้กำลังมาแรง แฟนๆท่านไหนสนใจจะปลูกต้นไม้ไว้เป็นอีกหนึ่งอาชีพในสถานการณ์ตอนนี้ จอมก็มีเคล็ดลับดีๆตั้งแต่การเริ่มปลูกจนถึงการดูแลต้นไม้มาฝากค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมหลายท่านนะครับคงยังไม่รู้นะครับว่าผมมีอีกหนึ่งธุรกิจหลักนะครับนั่นก็คือธุรกิจการขายต้นไม้นั่นเองครับผม ในสวนของผมเนี่ยครับ จะมีการขายต้นไม้อยู่3ทางด้วยกันนั่นก็คือส่งออกเป็นหลัก2นะครับก็คือการขายที่จตุจักรนะครับทุกวันอังคาร3นะครับก็จะมีลูกค้าที่รู้จักกันครับ walk in เข้ามาซื้อแต่เนื่องด้วยช่วงนี้ครับเป็นสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้ตลาดจตุจักรนะครับปิดผมก็มาเน้นการขายที่หน้าสวนกับส่งออกนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตัดชำต้นไม้นะครับจะทำให้เห็นเลยว่าไม่ยากเริ่มแรกเลยนะครับเราต้องดูที่ใบล่าสุดของเขาก่อนนะฮะว่าใบเริ่มแข็งแล้วนะครับอย่างนี้คือสามารถที่จะตัดได้แล้ว สไลด์ไปครับบางๆก่อนประมาณนี้นี่นะครับเราก็จะทำการดามเสาทุกใบเลยนะครับเอาต้นไม้เข้ามาในถุงแล้วนะครับก็จะจากนั้นนะครับก็จะปิดปากถุงให้มันสนิทเลยนะครับเอาต้นไม้เนี่ยครับไปวางไว้ในที่ที่อย่าให้แดดแรงเกินไปแล้วก็อุณหภูมิไม่อบจนเกินไปนะครับสถานที่ตั้งของสวนของผมนะครับก็จะอยู่ที่คลองหลวงคลอง6นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนเนี่ยสนใจเข้ามาซื้อต้นไม้ที่นี่นะครับเนื่องด้วยช่วงนี้ครับเป็นสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้เราจำเป็นต้องนัดแนะกันก่อนที่จะเข้ามาที่สวนนะครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ Live with Plant นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถทักมาได้ครับผม
วันนี้อิงฟ้าและเส้นทางบันเทิง at Home ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.